จะบอกให้รู้นะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง PP BackPack นะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับ
จะบอกให้
ถือสูงๆเลยถือแบบสูงๆงี้เออนี่ถืออย่างงี้เอาพูดไปไหนตอนนี้อยู่ที่ไหนพูด
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้
เอ้าเวเนโต้ไง
ตอนนี้อยู่ที่เวเนโต้
มองกล้องด้วยมองกล้อง อยู่ที่เวเนโต้อะไรสวนผึ้ง
สวนผึ้ง
เออ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Backpack นะครับตอนนี้ เป็น วันหยุดสงกรานต์นะฮะก็ เราพานะครับเด็กๆทุกคนนะที่ว่าเคยออกทริปกับเรานะฮะมาที่ จังหวัดราชบุรีนะฮะก็คือสวนผึ้งนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เวเนโตสวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรี ก็วันนี้ มีผู้ใหญ่3เด็ก5 <laughs> เป็นวันของเด็กๆเขานะฮะก็มากันหลายคน นี่ฮะ หัวหน้าแก๊ง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปข้างในนะฮะไปดูว่าภายในเวเนโตนะฮะมีอะไรบ้างนะสวนผึ้งของ วันนี้นะฮะก็หลักๆก็จะคล้ายๆเป็นคล้ายๆสวนสัตว์นะ นี่นะ
เลย
นี่อ๋อนี่ไงน้องเพลงไว้ผมทรงนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
ที่น้องเพลงตัดอะ
เฮ้ยผมทรงเดียวกันเลยเนี่ย
<laughs>
สวัสดี
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอเช่
นี่ครับสมาชิกใหม่ของเรานะฮะชื่ออะไรครับ
ปอเช่
คนนี้สมาชิกใหม่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ฮาเล่นะนี่ชื่ออะไรครับ
เพลงค่ะ
คนนี้ครับ
เจ๊พาว
โอเคฮะนี่คือแก๊งของเราวันนี้
วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันเหมือนเดิมนะคะ
เราขาดคนใดคนหนึ่งไป
นั่นก็คืออภอถ้าทุกคนไม่รู้จักก็ไปดูอีก
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ในคลิปก่อนหน้านะคะมีตัวสวยๆ
ก็ในคลิปก่อนหน้าที่ไปไล่ทองสมบูรณ์นะคะ
บูนะคะมาดูตัวนี้กันค่ะสวยมาก มีเรือให้ปั่นด้วยค่ะ
ไม่ก่อน โอ้ย แม่มาดู โอเคตอนนี้เราก็มาถึงโซนของเต่าซูกาต้าแล้วก็กระต่ายนะครับ นี่นะครับเต่าซูกาต้านะครับ นี่เลย สวัสดีครับ ไปถ่ายให้
ให้เลยเหรอ
เข้าข้างในได้เหรอ
เขาได้ตรงนู้นอ่ะ
ไปข้างในไม่หมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวปอเช่ไม่กล้าใช่ไหมปอเช่ให้ข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไร
ต้า
กล้าเข้าเปล่า
เอามาก็ไงอ่ะ
อ๋อน้องผาวถ้านั่งที่ก้อนหินเขาจะกระโดดขึ้นตัก
นี่มันหมาขนเหมือนหมาเลยเนี่ย ดูขนมันดิเฮ้ยมาเยอะเลยที่แรกนึกว่าไม่มี
ไปที่เข้าไปที่ลูกเข้าไปข้างใน
เฮ้ยขนมันฟูฟูฟ้องขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครให้น้องตัวนี้เลยนี่ ขนมันฟูมากเลยนะ
อุ้ยมันดึงเอาเลยวะ
<laughs>
มาเร็ว
อ้าว ให้เลย
มา
มาแล้ว พี่ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ โอ้ตัวนี้ขนฟูมากเลยอ่ะน้องพาว
มันตามกันน้ำหมดแล้ว เจ็บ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 
อ่ะปอเช่ไปให้มัน ยื่นให้มันงี้ก็ได้
เจตัวขุดนี่ อย่าแย่งกัน
ไม่ต้องกลัวลงมา
ถ้ากลัวไม่ต้องเข้าไปให้ข้างนอกฮาเล่ออกมา
เอาพีพีนั่ง พีพีนั่งไปเลยเดี๋ยวพีพีอ่ะ พีพีมองนะพีพีมองพีพีต้องค่อยๆป้อนเขา
อืม
มาด้วย
อืม
หน้าโปะมา
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ
มาให้
ว้าว
เขาให้เข้าได้เหรอ
เฮ้ยคุณหัน คุณมาคุณออกไปดิ
<laughs>
แต่
เนี่ยมันน่ารักมากเลย
โอ้ยตูดคนนี้
action นี่เราออกกล้องด้วย <laughs> action บีมเลย โอ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่ เหมือนที่น้องบีมเข้ามาใช่ไหมเนี้ยใช่ป่ะ
พอเดี๋ยว
อ้าวทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ขึ้นไปแล้ว
มันมีอะไรข้างบน
ไม่มีเลย
ระวังระวังระวัง
ไปให้อาหารนกแก้วไหมเพลง
ไป
ผมให้อาหารแล้ว
ไอติมอ่ะ
เขาผมให้อาหารแล้ว
โอเคครับก็เมื่อกี้นะครับเราไปเวนิโตมาแล้วนะตอนนี้เราก็มา ที่พักนะ ก็ ตอนนี้นะเราอยู่ที่ ริมเขานะวาเล่นะครับสวนผึ้งนะห้องพักของเราคือห้อง V6 นะ
VIP 6
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ในห้องมันเป็นยังไงนะ
ไม่รู้จะชุดใหม่
โอเค
นี่นะภายในห้องของเรานะ
มีจิ้งหรีดด้วยนะ
ก็ได้แล้วเราก็แล้วใช่แล้วเราก็เปลี่ยนพอเราอาบน้ำเสร็จเราก็ใส่ชุดนั้นกลับบ้าน
นี่นะ โอ้ อันนี้เป็นไงบ้างครับโอเคไหม
สวยมาก
ที่เราลืมถามเขา
อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างๆนะ นี่ฮะหน้าห้องพักของเรานะห้อง V6 นะใครที่มาพักที่นี่นะ ข้างหน้าจะมีสระน้ำนะแล้วก็มีธารน้ำให้เราเล่นสบายๆนะฮะ โอ้นี่ขนาดหน้าร้อนน้ำยังเยอะเลยนะ ดีมากเลยแต่ว่าตรงนี้มันจะร้อนๆหน่อยยังไงเราก็ไปเล่นตรงนู้นได้นะ
ใช่
นู่นตรงนู้นนะฮะจะอยู่ริม น้ำด้วย ดีเลย
ไม่ค่อยฟัง
ก็ตอนนี้ในห้องนะฮะ
ใจเย็น
เรามีเตียงใหญ่แล้วก็มีเตียงเสริมนะครับ
อันนี้ที่นอนผมเอาไปไม่เห็นจะบีบประตูของนอนนี่
ตรงนี้สามารถเปิดแล้วก็ออกไปที่พัก ข้างหน้าเป็น อันนี้ได้
นี่ของนอน
นี่
โอเค อันนี้คือที่ของน้าแพร
นี่ฮะแอมพามพาม นี่ ถือว่าดีมากนี่นะฮะ ใครที่จะมาพัก ห้อง
อะไรอย่าวิ่ง
ที่วาริมเขาวาเล่นะห้องที่เราพักกี่บาทนะตัวคืนละกี่บาท
4,500 บาท
4,500 บาทนะฮะเพราะมันเป็นห้องแบบว่า Family Room นะพักได้ประมาณ4ท่านแล้วก็สามารถเสริมได้นะ
ห้องนี้เป็นห้อง VIP
เนี่ยครับแล้วก็ใครที่จะมาก็จะมีห้องแบบ2คนด้วยนะ ข้างๆก็จะเป็นแบบห้อง
ว่าน้องมันไม่ตื่นหรอก
ครอบครัวนะ
ก็เล่นตรงนู้นเลย
ตรงนี้เล่นได้เล่นได้โอ้โหครับดีน้ำตื้นด้วยดีมาก ตอนนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มแล้วครับก็เรามากินข้าวเย็นกันนะวันนี้ที่เรามา กินกันก็จะมีข้าวนะหมูกระทะนะเบสิก นะครับอากาศ เย็นๆนะไม่ร้อนก็จัด หมูกระทะกันไปแล้วก็ สั่งมานะฮะทีนี้ชุดละประมาณ500สั่งจากข้างนอกมากินได้นะครับแล้วก็ มีพวกส้มตำนะฮะกินไปบ้างแล้วบางส่วนนะฮะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:30 นะ ก็
สวัสดีครับ
ตอนนี้จากที่ดูอุณหภูมิก็น่าจะประมาณ 24 องศานะฮะเนี่ยครับ
องศาเซลเซียส
24 นะที่สวนผึ้งนะก็อากาศ เย็นกำลังดีเลยนะก็เลยจะพาทุกๆคนนะฮะ ลงไปข้างล่างนะไปดูบรรยากาศภายนอกนะครับว่า เช้าๆมันเป็นยังไงฮะบรรยากาศเขา ริมน้ำนะวันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกด้วย
อาจจะตก
นี่นะฮะเราก็สามารถมานั่งเล่นได้นะโอ้ก็ เช้าๆอากาศโอ้โหถือว่าเย็นไม่เย็นนั้นอาจจะหนาวๆเลยนะฮะ
ไม่ค่อยเย็นหรอกหนาวเลย
ก็ตรงนี้นะครับหน้าที่พักเราก็ลงมานอนเล่นได้นะ ชิลๆบรรยากาศสบายๆเนี่ยฮะ
ขอจุ่มน้ำ
ก็เดี๋ยวรออาจจะสายๆสักนิดนึงนะครับประมาณสัก7 โมง 8 โมงเราก็จะไปหาข้าวเช้ากินกันนะฮะเขาจะมีข้าวเช้าให้กินฟรีด้วยนะ
น้ำเย็นมาก
เย็นไหม
แม่บอกว่ากินข้าวเสร็จ ตอนนี้เอาเดี๋ยวหาไอ้กล่องหาใต้น้ำเจอยัง
ไปครับตอนนี้เช้าแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันต่อ ไปพ
ชันมาก
าแก๊ง แมวเหมียวไปกินข้าว
ชันมากเลย
นำไปเลยจ้า ใครจะมากินต้องใช้บัตรด้วยนะฮะนี่เขาจะมีบัตรให้ ก็อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์เรากินได้หมดเลย เอาอะไร ดูก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งแล้วเดี๋ยวเลือกให้ ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาจากที่พักของเราแล้วนะ ก็จุดหมายต่อไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโอปอยนะอำเภอสวนผึ้งนะครับ ตรงนี้แต่ว่ารถเยอะตอนแรกว่าจะเข้าไปคงไม่ได้เข้าไปแล้วแหละ ก็ หลังจากตรงนี้นะครับ ก็จะพาพวก เด็กแว้นเด็กสกอยนะฮะนี่ฮะโบกมือหน่อยส่งเสียงหน่อยเร็ว โอเคฮะต่อจากนี้นะครับเราจะไปพักที่
Pool Villa ชาม
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะฮะไปพัก Pool Villa นะก็ทำการจองไว้แล้ววันนี้ค่อนข้างที่จะผิดแผนนิดนึงก็คือทีแรกกะว่าจะไปแก่งกระจานนะแต่ว่าแก่งกระจาน Pool Villa เต็มหมดเลยครับแล้วก็ที่พักก็เหลือแต่แบบว่าเป็นห้องแยกนะฮะแล้วก็
เอ้ยเขาจะถอยซ้ายเข้าหรือเปล่า
ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่ด้วย
รถหลังแบบ
ไม่ค่อยจะ มีที่พักเยอะเท่าไหร่ก็เลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนแนวนิดนึงนะไปที่ชะอำแทนแล้วกันนะฮะ โอเคก็ต่อจากนี้ครับขับอีกประมาณ3ชั่วโมงนะไปถึงอำเภอชะอำนะฮะแล้วก็ไปพักที่ Pool Villa นะครับ ก็ Pool Villa จะเป็นยังไงก็ดูจากรูปภาพถือว่าสวยเลยแหละ แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยนะมีสระน้ำราคาก็ ถือว่าแพงครับเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะวันหยุดยาวๆนะนี่ครับตลาดโอปล่อยฮะ รถยาวเลยแหละ โอเคครับเดินทางกันต่อนะฮะ ไปกับพี่ๆแบ็คแพ็ควันนี้เรามารถตู้นะดูครับเราเปลี่ยนรถไปเรื่อยนะรถเราไม่ซ้ำ
ถ้าเราตังค์เยอะ
<laughs> รถเรานะฮะไม่ซ้ำสักทริปหนึ่ง แต่ไม่ใช่รถเรานะรถคนอื่นเรายืมมา <laughs>
ไม่ได้ทำอะไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสั่งหมด
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาถึงที่พักของเราแล้วฮะ Pool Villa นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชะอำเหนือนะครับ ชื่อว่าบ้านพัก Pool Villa ซีลีนาลานะก็ตอนนี้ครับเป็นคล้ายๆแบบหมู่บ้านที่ว่าเขาทำเป็น Pool Villa เลยนะครับเข้ามาก็เนี่ยครับ หลายล้อมไปด้วย Pool Villa เลยเนี่ยนะครับ Pool Villa ทั้งนั้นเลยตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคิตตี้นะ นี่
นี่เอาน้ำขวดใหญ่แช่หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านนะฮะค่าพักคืนละวันนี้วันหยุดพิเศษนะราคาตะเลิก 7,900 บาทครับ <laughs> แล้วก็นี่ครับเราเตรียมของกินมาด้วยนี่ ชุดใหญ่ครับแล้วก็นี่สระว่ายน้ำของเรา เอ้ย ดู โอ้ ดีไหมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในบ้านนะครับ เข้ามาแล้วนะ นี่นะมีห้องแอร์นะฮะห้อง สเตอริโอ home theater คาราโอเกะโอ้โห ครบเซตนี่นะ ชุดนี้เป็นของเรานะครับคืนนี้ผมจะดูบอล ตรงนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นตู้ เขาเรียกตู้โต๊ะตู้อะไรไม่รู้ครับนี่นะ นี่โอเคฮะ ภายในก็จะมีทั้งหมดไม่แน่ใจว่ากี่ห้องนะห้องเข้าไปดูห้องแรกก่อนแล้วกัน นี่ครับมีเตียงใหญ่เตียงเสริม2ชั้นสุดเจ๋ง เป็นไงฮะ ให้มันสมกับราคาที่เราจ่ายไปนะ ห้องต่อไปครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะฮะอยู่ข้างหน้าเลย โอเคผ่าน ห้องที่2ฮะห้องนี้จะอยู่ติด บริเวณสระว่ายน้ำเลยนะนี่ฮะ sea view sea pool ทุกห้องมีแอร์นะครับครบครันแต่ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนี่ใหญ่โตเลย สวยงามฮะ ห้องต่อไป มีกี่ห้อง2ห้อง ห้องไหนห้องหนึ่ง อ้าวห้องที่2หรือไปฮะนี่ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่3ห้องที่2เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูนะ ห้องนี้เป็นไงบ้าง เปิดไฟครับ ห้องนี้ค่อนข้างที่จะเล็กนะ เล็กนิดนึงแต่ก็ อุปกรณ์ก็มีครบเหมือนกันห้องน้ำในตัวด้วยทั้งหมด3ห้องเลย สวยงาม เจ๋งอยู่นะเจ๋งอยู่นะ ดีมากๆก็ ต่อไปฮะ ที่เราจะเข้าก็คือ นี่จะเป็นห้องครัวนะภายข้างใน มีอะไรให้เราใช้บ้าง โอ้ก็คือมีครบนะครับอุปกรณ์ครัว ปิ้งย่างส้มตำนะ ชุดใหญ่ไฟซีนอนไปเลยครับตู้เย็น นี่ฮะออกไปด้านข้างได้ นี่น้ำของเราซื้อมาเองนะครับเขามีน้ำให้แค่นี้นะที่เหลือเราซื้อมา ถือว่าเยี่ยมทีเดียว โอเค ก็ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ1คืนนะ ก็ ให้เวลาจากการพักไป วันพักผ่อนนะอาจจะจ่ายเยอะนิดนึงแต่ว่าเราก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นช่วงของวันหยุดนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดทีวีดูนะครับว่าทีวี มีอะไรให้เราดูบ้าง มี Netflix มี Netflix แต่ไม่รู้ว่ามี YouTube ไหม มี YouTube ด้วยนะครับ ลำโพงครบครันโอเค ก็เดี๋ยวขอจัดแจงที่พักให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อว่าในนี้นะฮะมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราก็หากิจกรรมเล่นกับเด็กๆนะฮะเล่นซ่อนแอบนะเราจะไปหากันนะตอนนี้ผมเป็นอยู่ไปดูครับอยู่ตรงไหน ห้องน้ำ ดุกดุยดุกดุย How are you โป่งฮาเล่ โดนมาแล้วหนึ่ง อยู่ไหน
ตรงนี้มีเยอะ
How are you เปี้ยงเจ๊เผา หมดยังหมดยังหมดยัง
เอาผมไม่รู้คนนี้
เฮ้ยมันแอบเก่งมากกว่า อ้าวโป้งปอเช่ ต่อไป
คิดไม่ออกอ่ะ อ๋อ
16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ไปเลยรำคาญหาย ห้องข้างๆหูเนี่ย
มาแล้ว
ใครบอกอ่ะ
ไม่ได้บอกเนี่ยก็แค่เห็นขา บอกแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ออกมา จากที่พักแล้วนะ เช็คเอาท์มาแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็มาสถานีต่อไปก็คือมาลัยฟาร์มนะ อยู่บริเวณ ก่อนถึงถ้ามาจากตัวเมืองเพชรบุรีก็อยู่ก่อนถึงชะอำนะครับ ก่อนถึงแยกชะอำ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของสวนสัตว์นะ ให้อาหารสัตว์ได้แล้วก็เสีย ค่าเข้าน่าจะไม่เสียแต่อาจจะต้องเสียค่า ให้อาหารนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันประมาณกี่บาทนะ อ๋อค่าอาหารประมาณตะกร้าละ100แล้ว แต่ว่ามันน่าจะมีหลายแบบอยู่ เนี่ยฮะ ทางเข้า เข้าข้างหน้าก็ได้ เข้าข้างๆก็ได้ ไม่เสียค่าเข้าแต่ เสียค่าอาหารนะ
ก่อนก็ได้หรือจะป้อนอาหารปลาอาหารกระต่าย
จระเข้เท่าไหร่
จระเข้ก่อนจระเข้ก่อน
อันละ20 บาทจ้า เอาจระเข้ก่อนไป
จระเข้เอาไปให้ด้วย
ไปน้องเพลงให้ ปอเช่เลย มันเลยปอเช่มันเลยอะ นี่อ่ะถือนี่ค่ะคนกินเนื้อจระเข้ค่ะ ลงไปจับในบ่อแล้วเอามาย่างสดๆเลยค่ะ <laughs> นี่ครับคนกินเนื้อจระเข้ครับ
นี่แม่เอ้ย
อ้าว น้องมองน้องมอง
นิ่งๆไว้ยกไว้สูงแบบนี้ สูงสูงลูกสูงสูง ต้องสูงสูงไว้ลูกนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ลูก นิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้มันหนักมันหนักมันหนักลูกมันหนักมันหนักโอเค เก่งมากลูกเก่งมากเลย มากเลย โอเค
ไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งถอดเสื้ออย่าเพิ่งถอดเสื้อ อย่าเพิ่งถอดเสื้อใส่ไว้ก่อน อ้าวใส่ถุงมือดิถุงมือเราอยู่ไหนถุงมืออยู่นู่นลูกถุงมือใส่ถุงมือเลยไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเขาเลยไม่ต้องกลัวเขาเลยไม่ต้องกลัวเขาเลยใส่ถุงมือแล้วใส่ถุงมือแล้ว มายืนตรงนี้หันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้าไปหากล้องหันหน้าไปหากยกแขน นิ่งไว้นิ่งไว้ก่อนเงยหน้าลูกเงยหน้ายังมีรถอยู่เงยหน้า มองกล้องมองกล้องเวลาถ่ายรูปเรียกน้องมองกล้องด้วยครับเรียกน้องมองกล้องด้วย
พี่พีมา
มือที่เหลือกดไลค์มือที่เหลือกดไลค์โอเคมือที่เหลือกดไลค์
หนึ่ง
มีที่เหลือกดไลค์มีที่เหลือกดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อยโอเค ยิ้มด้วยสิลูกเวลาถ่ายรูปบอกลูกยิ้ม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 
หนึ่งสอง
ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม โอเค
โอเค
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
โอเค
โอเคเก่งมากเลย
มันคือดูวันนี้
โอเคฮะตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะวันนี้เราภารกิจแรกของเราก็คือมาไลฟาร์มเรียบร้อยไปแล้วพาเด็กๆมาให้อาหารสัตว์นะ
ครับ ไป
ต่อไปเราจะไปไหนกันคะ
ที่พันนะครับคนนี้นะครับ
ไปที่ค่ะ
ไปที่พักนะโอเค ไปครับเดินทางกันต่อครับผม
อย่าเพิ่งลงจากรถมันร้อนอยู่ในรถก่อน
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับบ้านใกล้หาด Pool Villa นะ ก็ จุดที่เราพักคืนนี้ก็คือตรงนี้นะ
ใช่คนนี้ป่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อก่อน ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ สำรวจกันนะฮะ คือเวลาที่เราเข้ามาถึงใช่ไหม นี่ฮะ โอ้
เห็นแล้วจ้ะเดี๋ยวให้ลูกค้าเช็คก่อนนะ
นี่เขาจะ เป็นสไตล์แบบมินิมอลนะวินเทจนิดๆสวยงามเหมือนกัน ไปฮะ เข้ามาก็จะเจอห้องแรกนะ ห้องนี้จะมีกี่เตียงครับ
3 เตียง
ป้า3เตียงมี1แล้วก็2ที่นอนโอ้ที่สำคัญครับ
นู่น มีทีวี
แยกทีวี
ซัมซุง
มี Netflix ไม่มี YouTube หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เหมือนกันนะคะขอนอนห้องนี้
ห้องต่อไป เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวนอนกับหนูได้ไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะให้เตียสำรวจก่อนเพราะว่ามันมากันหลายคน อ่ะห้องน้ำเป็นยังไงห้องน้ำ
ก็จะไปประมาณนี้แหละค่ะสวยมากๆเลย เตียคืนนี้นอนนี่ได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเตียขอเดินสำรวจก่อน ห้องต่อไปเป็นยังไง
โคตรสวย เหมือนห้องนั้นเลย ของห้องนี้แล้วกันเนาะ
ห้องนี้เป็นยังไงครับ
ว้าว
อ๋อห้องนี้จะเป็นเตียง2เตียงนะเตียงใหญ่2 เตียง
ที่นี่จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะน่าเกลียดมากเลย
นี่นะ ห้องน้ำ เตียงนี้จะนอนได้4คนเตียงนั้น3ห้องน้ำก็คล้ายๆกันนะครับมี ที่กั้นก็มินิมอลดีสวยๆ
ยังใช้อยู่ใช้แก๊สปิกนิก ใช่แต่ว่าแก๊สหมดโทรหาได้เลยหนูเปลี่ยนให้ฟรีแต่ไม่ได้คิดตังค์
ตรงนี้ครับอีกห้องหนึ่ง นี่ ห้องนี้ห้องอะไรครับสำรวจกัน ตรงนี้เป็นห้องที่3ห้องแห่งความลับ ปาติโถ สรุปว่าคือมีทั้งหมด3ห้องนะครับทุกห้องจะมีโทรทัศน์แยกออกมาหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นสระน้ำนะสระน้ำอันนี้จะดีนะคือเขาจะอยู่ในร่มแล้วครับก็เป็น private ส่วนตัวเลยแต่สระอาจจะมี ดอกหญ้านะครับปลิวมาก็ไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ นี่ พี่ๆระวังจะไปโดนโต๊ะเขา
สวัสดีครับ
นี่ระวังจะไปโดนตรงนี้ จะมีนี่ให้เด็กๆเล่นนะ ก็ที่พักตรงนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ถ้าวันปกติไม่แน่ใจแต่วันนี้ที่เราเข้ามาพักเป็นช่วงสงกรานต์ก็คือ 7,000 บาทนะครับมีทั้งหมด3ห้องห้องละ2เตียงเตียงใหญ่2เตียง1ห้องแล้วก็อีก2ห้องนะครับจะเป็นเตียงใหญ่1เตียงเล็ก1ก็สำหรับบ้านนอนน่าจะประมาณสัก10คนน่าจะได้นะ ถือว่าสวยเลย
เตีย
อ่ะ
นอนห้องนั้นไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเขาดูก็ได้
น้ำไหมพี่จะเล่น
ยังไม่เล่นนะแต่กินข้าวก่อน
หมายถึงว่าตอนกินข้าวเสร็จนั่นแหละ
โอเค
เดี๋ยวจะเล่นเนาะ มา ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
นี่นะ
หน้าพัดลมมาตรงนู้นเลยเปิดพัดลม
เมนูของเราวันนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย เหมือนเมื่อคืนนะแต่ว่าก็จะเพิ่มส้มตำยำวุ้นเส้นยำมาม่าอื่นไปแล้ว
ยังไม่แข็ง
แล้วก็มีหอยแครงครับเมื่อวานไม่ได้กินนะหาจนได้นะวันนี้ <laughs> ปูครับมันตกไปฮะเราไปกินข้าวกันแล้ววันนี้ โอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะเราเช็คเอาออกมาจากโรงแรมแล้วนะฮะก็ทริปนี้ก็เป็นทริปของวันสงกรานต์ของเด็กๆนะฮะพามาเที่ยวแล้วก็มาเล่นน้ำช่วงสงกรานต์กันนะครับก็พักที่แบบ มีสระว่ายน้ำอะไรในตัวเรียบร้อยก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราจะขับรถกลับนะครับ ไปที่บ้านนะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็โปรดติดตาม ตอนต่อไปนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเป็นทริปมีทั้งทริปเด็กทริปผู้ใหญ่แล้วก็ทริปผจญภัยเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับช่องของเรานะครับมีหลากหลาย การท่องเที่ยวโอเคครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ